นี่ เป็นคลิปต่อเนื่องกันเลยนะคะ มาเอาของที่บ้านลูกอ่าบ้านเพื่อนลูกสาว เราก็จะเดินทางกลับบ้าน เอาเก็บ เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็คือแบบตอนนี้เวลาสอง สองทุ่มนิดๆ เวลาสองทุ่มค่ะ อยู่กับ Lifestyle สมศรี สะใภ้ยูเคนะคะเพื่อนๆค่ะ พอดีเดินทางมาเอาของที่บ้านเพื่อนลูกสาว ซึ่งอยู่ไม่ไกลอยู่ในละแวกเดียวกันนะคะ แต่ว่าต้องขับรถมาเพราะว่าอากาศ สิบ องศา ปกติเดือนนี้ คือจะต้องอุ่นขึ้นมา สิบห้าถึงยี่สิบ องศาแล้ว แต่นี่ สิบ องศาอยู่เลย เพื่อนๆเอ๋ย เราก็ยังงงว่าอากาศเป็นอะไร เป็นหยัง
I left my
ฮะ
that, that you know that like the plug,
Where is it?
the plug what you put in the wall.
Yeah, where? Still there? Are you tell her now, Sarah?
Okay, okay,
Sheesh.
okay.
นี่เพื่อนๆ
Okay, I told her she, she's answering.
You should know what you lost when you pick it up. What's the time? Go back, go in, go back, go in.
She has it. The next one.
It's because of the
ไป เร็วๆเลย รอบที่สอง พานางมาวนมารอบที่สอง ลืมของลืมนั่นลืมนี่ งงมากลูกสาว You should be check everything what you forget thing. เป็นไปได้ไหมล่ะ วนกลับมาสองรอบพี่น้องคะ ค่อยงงลูกสาวค่อยมาก บ้านนั่งอยู่แถวๆนี้เขาเจ้าเนี่ย บรรยากาศยามเย็นๆ ดึกแล้วนะ สองทุ่มนี่ก็ดึกนะคะ สองทุ่มกว่า ก็ดึกสักหน่อย
That's why you was wrong.
เดินทางกลับบ้านกัน
Caution, A five seven six traffic disruption.
เอาอี หยัง What's that?
It's not on my phone.
นี่หยังอยู่ซื่อๆอ่า
<laughs> I don't know.
ที่บอกทางก็
Traffic destruction.
อีหยังคือพากันถอด รองเท้า
Why are they running with no shoes?
อันตอนนี้คือพากันถอดรองเท้า ถึงบ้านเราแล้ว ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้แม่สมศรีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ